สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ครับ คลิปนี้กับผมกบปุกนะครับ จะมาสอนวิธีการทำให้เน็ตอินเทอร์เน็ตของเรานี่เร็วขึ้นอย่าง เห็นได้ชัดเลยครับ แล้วก็ยังไงเขาเรียกว่าเสถียรขึ้นครับ เน็ตไม่ค่อยหลุดนะครับตรงเนี้ย ครับจากตัว H บางทีมันจะขึ้นตัว H ธรรมดามันไม่ขึ้น H บวกนะครับทำให้เน็ตเร็วขึ้นแล้วก็เสถียรขึ้นอย่างแน่นอนครับ อย่างแรกก็คือให้เข้าไปโหลดโปรแกรมที่ Play Store ทั่วไปหรือ App Store ไม่รู้นะว่า App Store ได้ปะ แต่ผมเคยใช้เฉพาะใน Android นะโอเค ให้ search ไปว่า H อะไรวะ บวกหรือเปล่า แบบหนึ่งนะครับ โอเคครับ นี่ครับพิมพ์ไปว่า H บวกหรือ HSPA บวกก็ได้นะครับ จะเป็นอันแรกนะครับของ Brother เดี๋ยวแป๊บๆของ Brother Rover นะครับ โอเค จะเป็นรูปตัว H แบบนี้นะครับ ขนาด อ้าวชิบ โอเคครับ ขนาด ขนาดไม่ได้บอกเหรอ โอเคครับ1 ล้านดาวน์โหลดครับ แต่ขนาดไม่ได้บอกมาครับ โอเค พอติดตั้งเสร็จแล้วให้ 5 ดาวเขาด้วยนะครับ โอเค เห็นไหม 3G Booster พอดาวน์โหลดสำเร็จครับ หรือดาวน์โหลดเสร็จเนี่ย ก็ให้เข้ามาที่แอปเลยครับ โอเค ถ้าใครอ่านภาษาอังกฤษออกหรือจะแปลนะครับ ก็สามารถเข้าไปในตั้งค่าตรงนี้ได้นะ แล้วก็ตั้งค่านิดนึงครับ โอเค ผมก็ได้ตั้งค่าแล้ว กดออกมา วิธีการใช้คือให้กดรูปตัว H ครับ กดไปปึ๊กหนึ่งแล้วมันก็จะจากสีขาวจะกลายเป็นสีฟ้าครับ แบบนี้ครับ ก็คือเปิดมันจะขึ้นการแจ้งเตือนตรงนี้ด้วย เห็นไหม เนี่ย โอเคครับ ทำให้เน็ตเสถียรขึ้น เนี่ย เห็นไหมจากปกติเน็ตตัว H ของเราเนี่ยไม่มีขีดลงมาแล้วก็ชี้ขึ้นไปเลยนะครับ ก็คือข้อมูลมือถือเนี่ย โอเคครับ นี่คือการทำให้เน็ตเร็วขึ้นครับ มาลองดูกับ YouTube กันครับ เห็นไหม เห็นไหมครับ เน็ตไวขึ้นจริงๆครับ ลองดู stream ครับ 46 วินาทีเอง อันนี้คือเน็ตผมใช้ อันนี้ไม่ได้สมัครเน็ตแต่อย่างใดนะ โอเค 200 ppi นี่ครับ เน็ตเสถียรขึ้น เห็นได้ชัดเลยนะครับว่ามันไม่ลดเลย ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ อย่าลืม Subscribe ให้ช่องของผมนะครับ เพียงพิมพ์ว่า H บวกหรือ H อะไรสักอย่างนะครับ ลองย้อนดูได้นะครับ ลองมองย้อนไปในวันที่มีความสุข โอเคครับ สวัสดี